Miss Grand India!
ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์อินเดียค่ะ ต้องบอกว่าไม่พลิกโผจริงๆนะคะ เพราะว่าราเชลคุปตาเนี่ยได้คว้ามงทองมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ไปครองได้สำเร็จค่ะ ต้องบอกว่าราเชลนั้นโดดเด่นขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ด้วยความสวย ความเก่งแล้วก็เธอเนี่ยมี 4B ตามที่บอสณวัฒน์ต้องการเลยค่ะ อีกทั้งยังบอกอีกนะว่าตัวเองเนี่ยมี 5B เลย เพราะว่าอนาคตกำลังจะเป็นนักแสดงบอลลีวูดค่ะ โดยราเชลนะคะเขาก็ได้เปิดใจหลังจากที่คว้ามงทองได้สำเร็จนะ เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ และก็คำถามที่เธอได้เลือกมาตอบนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่ประชากรล้นโลก เพราะเธอเองเนี่ยได้อยู่ในประเทศอินเดียที่มีประชากรเยอะนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็เลยบอกว่าแบบอยากที่จะทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักประเทศอินเดียมากขึ้น และอยากจะหล่อหลอมนะคะ รวมวัฒนธรรมทั่วโลกให้อยู่เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบวัฒนธรรมอินเดียมีอะไรบ้าง แล้วก็คนได้รู้จักมากขึ้นจากสายสะพายของเธอ แล้วก็มงกุฎในครั้งนี้ที่เธอได้รับนะคะ ก็เรียกว่าสวยเก่งครบเครื่องเลยล่ะค่ะ ส่วนอันดับที่2นะคะก็ตกเป็นของฟิลิปปินส์ อันดับที่ 3 ก็เป็นของเมียนมานั่นเองนะคะ และอันดับที่ 4 เป็นของฝรั่งเศส อันดับที่ 5 เป็นบราซิลค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยนะคะสำหรับราเชลเอง ส่วนตัวมุกปริมเนี่ยได้เคยเจอราเชลมาแล้วนะคะ เธอก็สวยและก็น่ารักสมมงจริงๆค่ะ เรียกว่างานนี้นะคะบอสณวัฒน์ตาถึงจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะทุกคนบอกว่าสวยสมมงแบบไม่ค้านสายตาเลย แบบนี้สิคะจะทำให้เวทีมิสแกรนด์นั้นโกอินเตอร์ได้แน่นอนละจ้ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมุกปริมด้วยค่ะ